ครับ สบายดีครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมาทางตำบลภูดินเนาะ ว่าสิมาแวะเบิ่งตลาดงัวอยู่นี่ว่าเป็นจั่งใดแหน่ครับ คลิปนี้ก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับ เพิ่นก็สิมีนายฮ้อยมา ขออนุญาตเด้อครับ ยังใช้บ่คุ้นเคย รู้สึกว่าสิบ่เป็นปานใด ครับ สบายดีครับมื้อนี้ผมอยู่ตำบลภูดินนะครับ อยู่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้แวะมาเบิ่งตลาดงัวสักหน่อย อยู่นี่ก็โอเคครับ ก็บ่ถือว่าน้อยหรือใหญ่ปานใดครับ พอดี เมื่อแล้วเนี่ย อันนี้มาจากอุบล ยู ที เอ็ม ยู เอ็ม ที <laughs> แซวเพิ่นแซวเพิ่นย่างนำหลังกันแล้ว โอ้ ตัวนี้กำลังเป็นสาวเลยครับ อันนี้ภาษาลาวเอิ้นว่าควายน้อย อ๋อเพิ่นตอกหลักไว้อยู่ ตัวน้อยๆปานใดครับนี่ครับ ตัวนี้หลายปานใดครับนี่
ตัวนี้แปดพันห้าครับ
อายุมันปานใดล่ะครับ
อายุอันห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะ ผ่านมาก็เลยมาถ่ายวิดีโอ <laughs> โอ้แปดพันห้าถือว่าแพงนะ
ต้อง
<laughs> ควายมันหายากเนาะอยู่นี่เนาะ ยุคนี้ยุคควายเลยครับผมว่า
ต้องความอยากซื่อๆครับมันไปต่อกันได้
<laughs> แม่นครับแม่นขอบคุณครับผมน่านหิวนมแล้ว เอิ้นหาแม่แล้ว ตอนนี้ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ อันนี้แม่ลูกเด้อครับเด้อแม่ลูกติดอีหลีครับ เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นแม่ลูกติด มื้อนี้วันวันศุกร์เนาะ อยู่ภูดินวันศุกร์ <laughs> นี่เพิ่นก็กำลังต่อรองราคากัน โซเหล่กัน อันนี้ไทกี้ตัวนี้ว่าไทกี้ อ๋อทางนี้มันทางนี้เส้นส่วนนะครับ
ครับ
อยากนำเสนอกันวะครับ
ครับผม
โอ
แม่ลูกค้รับ ลูกเล่ สามสิบเก้า ต่อได้ ครับผม
<laughs> ครับผมครับผมขอบคุณครับ แต่แม่จอยครับเนาะ
ครับ ลูกดูดนมครับ
โอ้ลูกหนุนนมมันบ่ <laughs> ขอบคุณครับผมนี่คือ
ครับผม
ไอ เขาเอิ้นหยังล่ะครับ มิตรภาพนะครับ ใน เอ่อตลาดนัดโคกระบืออยู่ภูดิน แม่นบ่ครับต่ออยู่แม่นบ่ครับตอนนี้ครับ โอ้แต่พูดแล้วครับ ตัวนั่นแหละครับ ตัวนั่นแหละตัวชูโรงนะครับ ลูกเจ้าเล่ห์ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
<laughs> ก็เพิ่นก็สิมีแต่ละจุด โอ้อันนี้ แม่ลูก ข้างหลังก็มี เนินดิน ถอยตูดรถใส่ เอา งัวขึ้น
จาน
สวัสดีครับผม โอ้ มาเจอลูกศิษย์ ไอ้ผมไป สิไปเสาเล่า ก็เลยจอดเบรกก่อนว่าสิไป ไอ้ไอ้
จานแหงเป็นยังไงครับ
จันแหงเหรอ โอ้ ถามหาจันแหงครับ อาจารย์แห่งตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะครับ <laughs> ดีขึ้นแล้วฮู้ยังว่าเราเราบ่สบาย
แม่นครับ
ครับ นั่นแหละบ่บุดูแลเจ้าของเป็นเบาหวานหลาย
อืม
เป็นคน เขาเรียกอะไรครับ ชีวิตหวานโหดไหม <laughs> อันนี้งัวไทกี้แน่นอนแม่นบ่
แม่น <laughs> แม่นครับไทยพื้นเมือง
ตัวน้อย อ๋อโอ้หรือเอาเอามาตัวเดียวบ่วะนี่
แม่นครับ
โอ้ดีใจเจอลูกศิษย์ อันอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นสามพัน
หมื่นสามมันก็บ่แพงเด้
บ่แพง ราคาขาย ราคาขายบ่ถึง
เป็นแต่มันขนาดผมเบิ่งน้ำขนาด
<laughs> ได้ครับเออ
โอ้ยตายตายตายนี่นี่นี่
มันมันจะเป็น
มันเป็นไงครับนี่
อ่า เขาเอิ้นว่าเป็นกันสั่นโทรศัพท์มือถือ เฮ็ดเฮ็ดให้ วิดีโอมันมันบ่เคลื่อนเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ มันสิล็อกไว้เห็นบ่ครับ เฮาส่ายไปส่ายมาอ่าภาพจะนิ่งถูกต้องครับ
ภาพไม่นิ่ง
เห็นบ่ครับ นี่ครับ
ในการในการในการกู้แล้ว
ผมผมผ่านมาพอดี ผมสิถ่ายวิดีโอไปให้ฝากลูกศิษย์ผม ก็สิได้เบิ่งบรรยากาศเด็กน้อยบางคนบ่รู้จักเด้ครับ บรรยากาศไอ้ในห้อย
แม่นอีหลี
บรรยากาศจั่งซี้บ่มีเด้
ท้ายกล้องเรายังสิมันเป็นทางไหนของคำมองเอาเงินได้ โอ้ หาบ่ขึ้น เอา
อันนี้กำลังต่อรองกันได้ครับ ตามสบายตามสบาย เดี๋ยวอาจารย์ ดีใจเจอลูกศิษย์ มีทุกอย่าง อันนี้ขอสำรวจเบิ่งก่อนเด้อครับ ในตะกะตามีหยังแหน่ครับ <laughs> โอ้ อันนี้เซเว่นเนาะ เซเว่นแม่นบ่ครับ
ยังดื่มครับผม
เซเว่นเคลื่อนที่อะครับ
ครับผม
เนี่ยครับ มีครบหมดเลยครับ ตอนเช้าครับ
ครับผม
เครื่องดื่มพ่อค้า บ่พ่อค้าก็กินได้ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดบ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่นะครับ ส่วนมากจะมีงัวพื้นเมืองนะครับ งัวพื้นเมืองหลาย งัวไทกี้เรา แล้วก็พ่อค้าเพิ่นก็สิได้ต่อรองกันยิ้มแย้มแจ่มใสครับ อยู่นี่ครับ มื้อนี้อากาศก็ดีครับ บ่ บ่ร้อน อ่า บ่ร้อนหลาย ครับ พอได้ชมบรรยากาศ ตรงนี้เนาะที่เอามาฝากกัน โอ้ ต้นไอ้มะม่วงหิมพานต์ตัวนี้งามอีหลีครับ เป็นพุ่มเลย เดี๋ยวผมย่างมาทางนี้มื้อนะ
อยู่ดอกว่า
ว่ามีหยังแหน่ แม่นหยังครับตา
อันนั้นง่วงง่วงง่วงสนอกว่า
ว่า
ว่าง่วงว่าจะขายราคา
ตัวไหนของตาตัวไหน
นี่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 ตัวนี้แหละผมว่าจะขายเก้าแปด
อ๋อ แม่มันบ่ครับ
เออเออตัวแม่บ่บ่ดอกขอไว้เจ้ากันต่อห้าร้อยเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ห้าร้อยขอ เออ
โอ้ เนี่ยครับเป็นมิตรภาพความสุข
อันไหนนอนนี่นอนนี่ ครับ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 
พอได้เห็นรอยยิ้ม
จะได้ออกช่องเขียนบ่นั่น
โอ้ <laughs> เดี๋ยวถ้าตามเบิ่งใน YouTube ด้วยครับเด้อ เห็นเด้อครับเด้อ ครับ ส่วนมากก็จะเป็นงัวพื้นเมืองครับ งัวพื้นเมืองก็หูยาวผสมแหน่จักหน่อย โอ้ย คิดฮอดพ่ออยู่บ้านเดะ เลาอยากได้งัวน้อย อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้บ่ครับ
ครับเศร้ากับห้าร้อยครับ
ก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดงัว อยู่ภูดิน อำเภอสหัสขันธ์ อำเภอเมืองหรืออำเภอสหัสขันธ์อยู่นี่บ่รู้ อยู่ที่สหัสขันธ์ อันนี้ก็มีเซเว่นมาบริการอยู่แถวนี้นะครับ
กินกูตีนเนาะ
<laughs> เซเว่นเดลิเวอรี่ครับ
เดลิเวอรี่เลย
ครับ ก็ได้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นก็ซาแหละ ตอนนี้เพิ่งแปดโมงยี่สิบเก้านาที
ยังน้องขับเนาะ ที่ยังนอน
ถ่ายวิดีโอครับแถวๆนี้แหละครับ เก็บบรรยากาศครับ ของคุณลุงตัวไหนครับ
นี่แหละนี่
นี่เหรอว่าว่าแม่ อันนี้เท่าเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นกว่าบาทนี่ละ
หมื่นเท่าไหร่ครับ
หมื่น
เฟือต่อ
ห้า หมื่นห้า
<laughs> ยังไม่แววดอกหมื่น
หมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่แหล้วห้อง
อ๋อครับ ได้สำรวจบอดีแล้วโอ้ก็โอเคได้ล่ะ บ่จอยได้นี่ เนื้อเต็มได้นี่
ปานกลาง
เออ เพิ่น ฟังพูดเพิ่นกะเพิ่นถ้าเพิ่น คุยกัน ตกลงแล้วแล้วเพิ่นก็สิ อ่าเอางัวขึ้นรถฝั่งนั้นครับมันสิเป็นลานหิน เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับ นี่ครับมองลานหิน ไอ้มองเอางัวขึ้นรถนะครับขึ้นง่ายๆครับ เพราะเพิ่นถมดินไว้แล้วรถก็ถอยเข้ามาเข้ามานะครับฝั่งนี้ครับ ครับ นี่ครับ มันสิขึ้นง่ายๆครับ ไปแล้ว อันนี้ก็มีผู้สาวหน่อยเด้มานำพอเด้นี่แม่นบ่ เปิดเทอมไปลูก เปิดเทอมหรือยังเปิดเรียนหรือยัง้คะ
เปิดแล วแต่เพิ่นบ่ได้ไป
เอามาไปโรงเรียนบ่จ้า
จ้า
หนูมาขายงัวบ่
จ้าว่ะ
จ้า <laughs> โอ้ยคันใหญ่
<laughs> ขายงัวนำพ่อใหญ่ใสน่ะ
คอยขายงัวนำพ่อใหญ่แสดงว่าหลานเนี่ยนี่
หลานจ้า
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
<laughs> จ้า เพิ่นถ่ายวิดีโอบ่นี่
ท้ายวิดีโอครับ อ่าขอให้เห็นบรรยากาศนะครับ เอาละครับอันนี้มอง มองไล่งัวขึ้นรถครับเพื่อสิถมดินขึ้น ให้งัวได้ ไล่เขาง่ายๆอ่ะ โอเคครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามเราชมครับขอบคุณครับ